คุณเกิดมาเพื่อเป็น Luthor ประธาน DC บอก Nic Hoult อยากเป็น Superman มาก แต่ดันเหมาะกับบทวายร้ายมากกว่า นิโคลัส เฮาส์ชายหนุ่มเจ้าของบทเล็กซ์ Luthor วายร้ายตัวฉกาจของ Superman จริงๆ แล้วหนุ่มหล่อจากอังกฤษคนนี้ได้มาออดิชั่นเพื่อรับบท Superman แต่ทว่าเจมส์กันค้นพบว่าเขามีทักษะการแสดงที่เหมาะกับบทตัวร้ายมากกว่า คุณรู้ไหม Nic Hoult เคยออดิชั่นบท Superman เขาเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก บางคนอาจจะบอกว่าเขาเก่งกว่าเดวิดในบางมุม แต่เขาไม่เหมาะกับบทนี้ และนั่นก็คือเหตุผลที่เขาไม่ได้รับเลือก ถึงแม้ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองในฐานะคนคนหนึ่งได้มากเพียงใด แต่นิกส์กลับเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้มากกว่า สิ่งหนึ่งที่เราทำนั่นก็คือการ mix and match ตัวละครของ Lex และ Clark ตอนที่เราออดิชั่นพวกเขา ผมจึงอยากให้แน่ใจว่าเคมีของเราเข้ากันได้ดี และความจริงก็คือนิกซ์ซึ่งเป็นนักแสดงที่ควบคุมตัวเองได้มากกว่า กลับมีเคมีที่เข้ากันได้ดีมากกับเล็กซ์อีกคนที่ควบคุมตัวเองได้น้อยกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นคนละขั้วกัน